ว้ายอายหามเลย สวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องวันนี้จ้าตั้มกับพี่คำมาคือเก่าค่ะวันนี้ตั้มจะพาสู่ผู้ทุกคนมากินซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิวละกะคอหมูย่างค่ะพี่น้องเป็นเมนูใหม่ของมิสมอนะคะพี่น้องมื้อนี้มาซิมกันค่ะ เบิ่งน้ำจิ้มแจ่วแบบ สูตรเด็ดมาก มาก่อนสิกินพี่น้องค่ะขออนุญาต สูตรลับของทางร้านเพิ่นอ่ะถือเนี่ยฮะ
อืม
สูตรลับค่ะบีบมะนาวก่อนเพื่อความเจ้มจนสดชื่นว่าสันว่า นี่ อะค่ะบีบอีก
บีอีกเอาใส่อีก
ใช่
โอ้โห น้ำลายแตกเลย
<laughs> พี่น้องคะเบิ่งค่ะความจุยสีเพิ่นบาด อุ
หลุด้
ยหลุดลุยเลยอะ โอ้โห
อืม
เอาอีหลีต่ำไปกินอยู่ไสต่ำบ่ได้ถูกใจนะพี่น้อง
โอ้
ต่ำก็เลย
อืม
ลองสั่งมากินพี่น้องคะมันเป็นแบบเหมาะกับปาร์ตี้เนาะที่รักเนาะ อุ๊ยดู ยังไม่ทำอะไรเลยหลุดแล้ว
อืม
ชิ้นใหญ่น้ำ
ดู สุดยอด
พอมันถือกระบอกนาว มันถือกระบอกนาวแบบมันดูแบบเข้ากันปะ
อืม อืม อร่อยจริง
ก็อร่อยเนาะ
อืม เออว่ะ
ฮะ
กินกับมะนาวเลย หอม
สูตรลับ
อืม
เอาเพื่อแต่ของอยากจะตุยอีกเนาะน้ำราด ก็มี
อืม
ราดบาร์บีคิวแล้วแบบหอมแห้งค่ะพี่น้อง สิ้นนี่สิ้นละ499 บาทค่ะพี่น้องถือว่าโอเคค่ะเพราะว่าไปกินน้ำร้านกับ699ได้ตามเคยซื้อกินนะ
อืม ข้าวสายปาร์ตี้ ควรมี
เนาะเหมาะ
คอหมูย่าง
ข้าวหมูย่างหอม
อืม เจียวก็ของเขาเหรอ
ใช่ค่ะ ของเขาหมดเลย ข้าวหมูย่างแบบนี้
อืม
ชิ้นละ249 บาทใหญ่มาก หมักมาให้เรียบร้อยแล้ว เขาหมักมาให้เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ของคุณเหรอ
น้ำจิ้มอร่อยไหม น้ำจิ้มเขาปรุงเพิ่มได้ค่ะพี่น้องเพื่อใครอยากมาก แต่ความเปรี้ยวมันได้นะน้ำเป็นจิ้มแบบน้ำจิ้มแจ่วสูตรมะขามเลย
อืม อร่อย
คอหมูย่าง คอหมูย่างตั้มกินหลายรอบแล้ว
อืม
มันหอม จิ้มแจ่วแบบ ดูเบิงเบิง คือถ้าตั้มทำตั้มเฮ็ดแจ่วอันนี้ไม่ค่อยแซ่บมันเลยนะแต่ของเพิ่นได้เลยในการ
อืม อืม
ถ้าผู้ใดลองซิมพี่น้องค่ะทักเพจมีดหม้อได้เลยค่ะอยู่ในกรุงเทพก็มีหลายสาขาเดี๋ยวสิขึ้นเป็นตัวหนังสือให้จ้ะพี่น้อง
เขาขายหลายอย่างมากนะ
แต่ขึ้นชื่อเรื่องเนื้อนะ
อืม ขายเยอะมาก มีพวกซี่โครงพวกโอ้ยเยอะอะเข้าไป
เนื้อ
สอบถามดูได้
เขาจะขึ้นชื่อเรื่องเนื้อด้วย
อืม
ทะเลดองก็ขายค่ะ แต่ว่าเมนูใหม่ของเขาเนี่ยสายปาร์ตี้ห้ามพลาดง่ายแห้งแค่เข้าไปเวฟ เอาไปเวฟ
อืม
ประมาณ 3-4 นาทีก็ได้ละค่ะพี่น้อง เวฟแล้วตำก็เอาน้ำจิ้มเนี่ยน้ำราดเนี่ยน้ำบาร์บีคิวเนี่ยเพิ่นสิมาให้แยกนะ แล้วก็ราด พอนี่ก็แล้วตามใจชอบเลยเนาะ
ขออีกกันอร่อย
<laughs> เปื่อยแห้งค่ะพี่น้อง
มันเปื่อยมากเลยนะดูเห็นไหม
ใช่ เชฟอันดับหนึ่งด้วยที่เขาทำให้นะเขาเป็นเชฟแบบเชฟที่หนึ่งของมีดมอนั่นแหละ
อืม
เขามีหลานมีหยังนั่นน่ะนะคะ
เฮ้ย
อ๋ออะไร
ไปสั่งอ่ะใครไปสั่งกินอย่าลืมบีบมะนาวใส่นะครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อร่อย
แม่แต่เขามีมะนาวมาให้ด้วย
อืม
เขามีมะนาวมาให้ด้วย คือถ้ากินแต่อันนี้นะอาจจะเลี่ยนจะมะนาวไปตัดเลี่ยนได้
อืม ครับ
คอหมูย่างตั้ม ก็กินบ่อยแล้ว ว่าตั้มเอามาอบกินนะเอามาย่างกินสั่งมาหลายอัน แบบนี้เลย ไม่ต้องมักยังยากเข้ามักเอง อย่างนั้น <laughs>
หอมแขกน้ำมันสุกมันแซ่บทั้ง
หอมหัวใหญ่
อืมหอมหอมเลย
หอมแข็งกว่าฉัน
เลือก
แม่
ไม่ถูกว่าจะกินอะไร
พี่น้องคะ แม่กับปู เป็นบ่หูจักว่า มันเป็นบาร์บีคิว ปู <laughs> ปูเอาไปทอด
เอาไปทอด
เพิ่นก็เถียงกันเนาะมันก็ว่า ผู้ปูนั่นว่าที่ทอดอันมันสุกมาแล้วว่าซั่นว่า ปูนั่นว่าแม่ก็บอกว่าบ่เชื่อ ปูก็เลยว่ามาเดี๋ยวไปทอดใหม่เลยเด้อทอดใหม่เลยแต่ว่าพอไปกินนี่แบบ
เปื่อยแล้วก็
ความจุยซี่ของมันอ่ะมันยังอยู่ โอเค
เต็มปากเต็มคำ
ส่วน อันนี้มันสิหอม มันหอมข้าวคั่วด้วยเพราะเขาหมักข้าวคั่วด้วย แม่ใจบีบมันน่าสิ มัน ปลากระดูกอ่อนนะ
ตัวไม่กินเหรอ ไม่กินกระดูกก่อนแล้วมันนี่
เขากัดแล้วเมื่อกี้เนี่ยอร่อย
มันไม่ต้อง มันนุ่มมันละลายอ่ะแบบ
กิน เหมาะกับกินหลายคนมากเลย
ปาร์ตี้เนี่ยต้องอันนี้เสียดายไม่มี น้ำเก๊กฮวย กินหอยกระดูก อย่าว่าผมเลยผมเป็นคนมากินแบบกระดูกอ่อนอะไรมากมันกระดูกแบบนี้ไหม
เออมันจะมัน
มัน
สีมี
กระดูกติดเลือด
มันอ่ะ <laughs> มักแสะ
บ่แปลกใจไปยังหมางอก <laughs> กระดูกอันนี้
คือ เขาเคยเห็นแต่รีวิวร้านนั่นร้านนี่แม่นบ่พอไปกินตามรีวิวแล้ว มันแบบ มันได้กินเหล้า ที่เขาหมักนั่นแหมแบบตึงเลย ก็เลยบ่ค่อยประทับใจไปนะ แล้วก็ค่อยไม่ค่อยนี่แต่พอมาลองสั่งมากินตัวเนี้ยอันนี้นะ รอบหน้าทำกินเองดีกว่าเนาะ ไม่งอแล้วตอนไปจ่ายตั้งเท่าไหร่นะ699จากใหญ่เท่านี้แหละใหญ่เท่านี้
ซื้อมากินเอา
อ๋อ ตอนนั้นจำได้ไหมเราไปกิน feel เหมือน พะโล้ จำได้อยู่อ่ะ
อ๋อเออ
feel คือพะโล้เลย ที่ไปกินน้ำร้านอ่ะมัน feel
บ่มักแฮง
ต่ำมากๆเลยแต่ว่าโอ้นี่บอกบาร์บีคิวเป็นแนวนี่บอกเสร็จเด้ คือแต่ feel คือแบบ ซี่โครงพะโล้ จำได้ละ ซี่โครงพะโล้เนี่ยก็เลยบ่กินอีกเลย เพราะว่าเราไปเจอร้านที่แบบบ่ค่อยแซ่บปานใดนะ
อืม
สองชิ้นเลยนะพี่รัก
รู้จริงๆเดียวกินบ่เบิดนะ มันต้องกินนำกันหลายๆคนโดยมันยังแซ่บ ซื้อติดบ้านไว้อะ
เอาไปน่านไหม
แขกมาอะไรเงี้ย
เอาไปน่านไหม
อืม
เนาะ
ไปย่างกินเนาะ
ใช่ใส่กระทะจีเลย
อืม มันชอบกินกระดูกมัน บี้สิกันแหลกอ่ะ
โอ้ยแซ่บ
ว่าอิ่ม
คอหมูย่างจ๋า ฉันอิ่มมาก
<laughs> เดี๋ยวไปถูกแล้วก็กินยัง
<laughs> ยี่หลีมาสองอย่างอ่ะ เดี๋ยวไปถึก ก็กินตัวเนี้ยตรงหนาจะของ
มันไม่ไข่
หอมพี่ไข่ของคั่ว คอหมูย่าง
อืมอิ่ม
ข้อหมูย่างของเพิ่นสิพิเศษแน่ค่ะเป็นเนื้อติดมันนิดนึงสิบ่ได้มันโดดนะถ้าข้อหมูย่างสิบ่ได้มีแต่มันนะไม่เลี่ยนด้วยคือหมักมันจะได้กลิ่นข้าวคั่ว
ไม่เลี่ยนอ่ะ
พริกไทย หอมตีดังตึงๆเอาไปย่างก็ได้เอาไป ดาดใส่กระทะหรือว่าเอาไปอบก็ได้ค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจค่ะพี่น้องคะ ราคาคอหมูย่างนี่ของมิสมอแพ็คนี้จะอยู่ที่249 บาทจ้ะพี่น้องจ้ะถ้าเป็นซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิวสินบักง่ายเนี่ยสินใหญ่ซ้ำเขียงเลยเดี๋ย สินใหญ่แห้งยกบ่ได้มันสิบีมันจะบี
นี่ ยกไม่ได้เออเนี่ยนี่อันนี้หนึ่งชิ้นเนี่ย แผ่นหนึ่งเนี่ย
นี่ค่ะชิ้นหนึ่งนี่499 บาทบอกเลยว่าคุ้มแห้งถ้าไปซื้อน้ำลานนี่มี699 ขึ้นนะคะพี่น้องคะถือว่าคุ้มมากสำหรับสายปาร์ตี้หรือว่าอยากจะปาร์ตี้อยู่บ้านอยากจะกินกับครอบครัวค่ะพี่น้องข้อหมูย่างกับมีน้ำจิ้มแจ่วมาให้น้ำจ้ะพี่น้องจ้ะมีข้าวคั่วมีบักนาวมาให้ใส่น้ำค่ะพี่น้องใครสนใจทักเขาไปสั่งซื้อเลยที่เพจมิสมอหรือว่าสะดวกหน้าร้านเพื่อนมีหลายสาขาเดี๋ยวจะขึ้นไปให้ได้แต่พี่น้องจ้าเยอะมากสาขาเขาสำหรับคลิปนี้มือนี้ค่ะตามกะกราบขอโทษขออภัยในการกินโม่ม่ามการกินบ่สุภาพเว้าจาบ่ถูกต้องจ้าพี่น้องฝากไว้น้ำด้วยจ้าคลิปนี้มักกดไลค์ถือใจกับกดแชร์ให้ตามกับบิ๊กน้ำค่ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าด้วยจ้าสวัสดีจ้า
อืม เยอะมากสาขาเขา